หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง รบกวนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ FIFA ONLINE 4 เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Super Surprise Deal ออกรถยนต์ซูซูกิวันนี้กับโปรช่วยผ่อนสูงสุด 10 เดือน ขับฟรี 120 วัน หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท รับข้อเสนอสุดพิเศษนี้ก่อน 30 เมษายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วทดลองขับได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ นัดมาพาทัวร์ชวนทุกท่านไปดูบอลพรีเมียร์ลีกที่อังกฤษกับพวกเรา เกาะติดโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูปะทะเชลซีทัวร์สนามแบบ VIP เดือนพฤษภาคมนี้ สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรไลน์ในภาพหรือใต้วิดีโอได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง โปรแกรมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้น่าจะสนุกเข้มข้นสมกับที่แฟนๆรอคอยหลังหายไป 2 สัปดาห์เต็มครับ คู่หัวค่ำเปิดหัวด้วยลิเวอร์พูลพบกับวัตฟอร์ด ถ้าหงแดงชนะแซงขึ้นไปนำไปจ่าฝูงทันที ก่อนที่แมนซีจะบุกไปเยือนเบอร์ลี่เวลา 3 ทุ่ม คู่ 3 ทุ่มที่น่าสนใจอื่นๆ ยังมีเชลซีเจอเบรนท์ฟอร์ด และก็วูฟแฮมตันเจอกับแอสตันวิลล่า ส่วนคู่ของเราอยู่ในช่วงดึก 5 ทุ่มครึ่งครับแมนยูไนเต็ดพบกับเลสเตอร์ วันอาทิตย์ยังมี 2 ทีมลุ้นท็อป 4 เวสต์แฮมพบเอเวอร์ตันและสเปอร์ดวลนิวคาสเซิล ส่วนวันจันทร์มันเดย์ไนท์ช่วงดึกพาเลสจะเจอกับอาร์เซนอล ติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง True Vision และ True ID ครับ ต่อไปขอยินดีกับเวนรูนี่เข้าหอเกียรติยศพรีเมียร์ลีกอย่างสมบูรณ์ จากการเผยแพร่ภาพอย่างเป็นทางการ รูนี่เป็นสุดยอดกองหน้าของปีศาจแดงทำสถิติยิงสูงสุดให้กับสโมสรที่ 253 ประตู หวังได้โอกาสคุมแมนยูไนเต็ดในอนาคต จากบทสัมภาษณ์เมื่อสัปดาห์ก่อน ยินดีกับเวนรูนี่ด้วยครับ ข่าวดีที่ทุกท่านน่าจะทราบกันไปบ้างแล้วสำหรับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของบรูโน่ แฟร์นันเดสยาวถึงปี 2026 พร้อมมีออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปี รับค่าเหนื่อย 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์บรูโน่ยังคงมุ่งมั่นสร้างความสุขให้กับแฟนๆ ผมเติบโตขึ้นมาด้วยการรับชมทีมทีมนี้ ฝันที่อยากได้โอกาสลงสนามที่นี่สักวันหนึ่ง แล้วตอนนี้ความฝันของผมเป็นจริงแล้วถือเป็นเกียรติอย่างมาก ผมอยากประสบความสำเร็จกับสโมสรอีกหลายอย่าง และทราบดีว่าทุกคนในทีมเจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็เป็นเหมือนผม เราอยากจะมอบความสุขให้กับแฟนๆมากกว่าสิ่งอื่นใด นั่นคือสิ่งที่พวกเขาสมควรได้รับ ไปฟังเสียงบรูโน่กันสักเล็กน้อยครับ พร้อมกับซับไตเติล
Hi guys, I'm really happy to announce that I will be here longer with you. I'm really happy for this moment, and I hope that we together can bring the trophies again back to our home where they belong.
ต่อกันที่เรื่องขุมกำลังภายในทีม เจลูก้า ดิมาเซโอเผยว่าแมนยูไนเต็ดหวังจะเก็บปอป็อกบาไว้กับสโมสร และรอการเซ็นสัญญาใหม่ของโค้ช บางทีกุนซือถาวรอาจจะต้องการให้ป็อกบาเป็นส่วนสำคัญของโปรเจกต์ ในขณะที่ปอป็อกบากำลังรอฟังข้อเสนอจากทีมในสเปนรวมถึงฝรั่งเศสอยู่ ทุกท่านอยากให้ป็อกบาอยู่ต่อหรือย้ายทีมออกไป พิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้ ความพร้อมก่อนเกมดวลเลสเตอร์ซิตี้คืนนี้ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเวลา 5 ทุ่มครึ่งถ่ายสดทางทรูพรีเมียร์ลีกพลพรรคผีแดงติดตามการพากย์มันๆได้ที่เพจและช่องแมนยูสู้ตายเช่นเดิม แมนยูเต็ดไม่มีเอดิสันคาวานี่ที่บาดเจ็บกับเมสันกรีนวูดที่หายไปจากทีม เลสเตอร์ขาดวิลฟริดเอนดิดี้ แดนนี่วอร์ด และอันเบอร์ทาและเจมี่วาร์ดี้ 4 คนนี้ยังเจ็บอยู่ทั้งหมด มาร์คอาร์ไบตันกับลุคโทมัสต้องรอประเมินความฟิต 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีม แมนยูเต็ดของลาฟลังนิกมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูดาบิดเดคา กองหลัง 4 คนแบ็คขวาต้องดูว่าจะใช้อารอนบิซาก้าหรือเดียโกดาโลครับ เซนเตอร์ลาวเฟวารานกับแฮร์รี่แม็กควายแบ็คซ้ายมีโอกาสกลับมาใช้ลุคชอ มิดฟิลด์ตัวกลางบูโน่แฟนเดส ปอป็อกบา และสกอตต์แม็กทูมิเน่สามตัวรุกด้านบนมาคัสแรดฟอร์ด จอร์ดอนซานโช และแอนโทนีอินแลงกา คริสเตียโนโรนัลโดไม่มีชื่อเดินทางมาที่โรงแรมลอรี่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ คาดว่าเจ้าตัวน่าจะเฝ้าภรรยาที่ตั้งครรภ์อยู่ เลสเตอร์ของเบรนดอน โรเจอร์มาในระบบ 3-4-3 ผู้รักษาประตูแคสเปอร์ชไมเคิล เซนเตอร์ 3 คนเวสลีย์โฟฟาน่า จอห์นนี่อีแวนและคักลาโซยุนชู วิงแบ็กเป็นเจมส์จัสตินกับทิโมธีคาสตาน คู่กลางแคนานดิลส์เบอรี่ฮาวจับคู่กับยูนิตเตลมันสามตัวรุกด้านบนเจมส์แมดิสัน ฮาวิบาน และเคลิชีอีเฮียนาโชรายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นอัปเดตเช้าวันเสาร์ที่ 2 เมษายนครับ ขออภัยหากมีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมหรือไม่ฟิต ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่อังเดรมาริเนอร์ ส่วนผู้ตัดสินที่ดู VAR คือไมเคิลโอลิเวอร์ ต่อกันที่เรื่องผู้จัดการทีมคนใหม่ครับ จากที่เจสันเบิร์ดนักข่าว tier 2ของเทเลกราฟยืนยันแล้วว่าเอริกเทนฮากกับมาริซิโอโปเชติโนจะมีนัดพูดคุยกับแมนยูไนเต็ดอีกครั้งก่อนตัดสินใจ ซึ่งทั้งสองกุนซือต้องการได้งานนี้ บทสัมภาษณ์ของเทนฮากล่าสุดกับสปอร์ตวันแสดงถึงความทะเยอทะยานที่เขาจะก้าวไปอีกขั้นในอาชีพการคุมทีม แม้ตอนนี้ยังโฟกัสกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในช่วงโค้งสุดท้าย ถ้าแฟนเพจและแฟนช่องจำได้ที่ผมรายงานไปเมื่อวันก่อนจากข้อมูลของเมลิซาเลดี้นั้น เทนฮากได้คุยเรื่องเงื่อนไขเวลาในการหาข้อตกลงร่วมกันกับยูไนเต็ดเมื่อการสัมภาษณ์ครั้งก่อน สิ่งที่สื่อระดับสูงรายงานว่าเป็นปัจจัยสำคัญมาก ต่อการแต่งตั้งผู้จัดการทีม ถ้ายูไนเต็ดเลิกเทนฮากคือเส้นทางการลุ้นแชมป์2รายการของอาแจ็กซ์ที่เหลืออยู่ครับ ในฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกที่ตอนนี้อาแจ็กซ์นำ PSV อยู่ 2 คะแนนจากโปรแกรม 27 นัด หากขับเคี่ยวไปจนถึงท้ายฤดูกาลคือนัดที่ 34 จะต้องลากยาวถึงกลางเดือนพฤษภาคม แต่ถ้ามีทีมใดทีมหนึ่งทำแต้มทิ้งห่างจนสามารถการันตีแชมป์ได้ก่อน ก็อาจจะทำให้กระบวนการการแต่งตั้งโค้ชใหม่ของยูไนเต็ดเสร็จสิ้นเร็วขึ้น นอกเหนือจากเอเรดิวิซีลีกแล้ว เทนฮากยังต้องนำลูกทีมชิงบอลถ้วย KNVB Beker กับ PSV อีกหนึ่งรายการ ในวันที่ 17 เมษายนนี้ กุนซือวัย 52 ปีอาจจะอยากทิ้งทวนกับอาแจ็กซ์สวยๆ และให้ความเคารพต้นสังกัดปัจจุบัน เมื่อถึงเวลาที่ประจวบเหมาะทุกอย่างก็น่าจะเสร็จสิ้นถ้ายูไนเต็ดต้องการแต่งตั้งเทนฮาก ช่วงท้ายฝากไว้สำหรับผลจับฉลากรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลกครับ กลุ่ม B จะเหลือโควต้าอีก1ทีมต้องลุ้นกัน 3 ทีมคือสกอตแลนด์ ยูเครน และเวลส์ กลุ่ม D เหลือโควต้าอีก1ทีมเช่นกันลุ้นกัน 3 ทีม ออสเตรเลีย UAE และเปรู ส่วนกลุ่ม E เหลือโควต้าอีก1ทีมลุ้นกัน 2 ทีมคือคอสตาริกากับนิวซีแลนด์ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ